ไม่ถอดแน่แป๊บๆ
ไม่หรอกเราจะกินข้าว
เอาไม่หรอกที่บอกว่าเอาไข่ดาวด้วย ผมไม่ได้ทอดให้ นี่ครับ
ตาแดงมากเลยใช่ครับ
ขอไข่ดาวฟอง รับดูครับ
ใกล้ถึงแล้วครับ
ของหนูอ่ะแกงปลาหมึกไข่ดาว ของหนูที่สั่งแกงปลา
ทำนมไม่ได้คำคมดีกว่า จัดไปหนึ่งคม
ไปแล้ว
เดินมาตรงนี้ มากินหมี่เกี๊ยว กินไปหนึ่งคำสวดอภิธรรม7 คืน ไม่มีใครฟังกูเลย
ความสะอาดให้หก
ความสกปรกให้10เย้ กินด้วย หวงไม่ให้กิน
ที่ตะวันนะ ยังคง ยิ้มทั้งน้ำตา ไอ้ที่คนนั้นมันไป ออกรายการนะ
ไม่ออนไลน์จริงเหรอ พี่เนยอยู่ด้วยใช่ไหมใช่ครับ ผมไม่อยากให้
มีรายการ
ทุกคนดูภาพบาดตาบาดใจอ่ะ
ที่เขาไปร้องเพลง
พี่เนยกับครูเบียร์เขานั่งกินข้าวแล้วก็เขาจูบกัน
รายการเละให้ไปร้องเพลงเลย
ไปเที่ยวชัยยา ไปกินหมี่แป๊ก โอ้โห กินแล้ว
ที่
ที่ทันควัน ผมจะแต่งเพลงให้ร้านแป๊กครับ วันนี้ไปเที่ยวสุราษฎร์
ได้อยู่บาท
มันชาติภูบาทนะไม่ใช่แล้ว วันนี้ไปเที่ยวสุราษฎร์ไปกินราดหน้า
บ้านผมไม่ขาย
บ้านแป๊กไม่ขาย ไปกินก๋วยเตี๋ยวเอ้าบ้านแป๊กขาย
นี่เพลงเหรอ
เพลงเหรอ
ใช่ใช่
นึกว่าก่อน
ไม่นึกว่ามันนั่ง
มันเป็นจังหวะสามชา
นึกว่ามันนั่งบนอะไรเนี่ย
ทำงานเหนื่อยๆต้องกินหมี่แป๊ก ดอกเล็กดอกเล็กหมี่แป๊กอร่อย
เรือ
ต้องมีเจ๊จู้
คือว่ามันจืด มันต้องปรุง
ปรุงเลย ยาอะไรปักก้อนนะ
ต้องมีเช็ดจู้ไว้เช็ดน้ำตา
ไปเช็ดน้ำตาซิดอาซิดอาอะไร พูดอะไรเนี่ย
จะพูดไหม
มึงเหลือผมกินเลยแบบว่า
ถ้าไปชยา
ไม่เอาเดี๋ยวพักให้เรา
ต้องไปหาหมีแบ็ค ด็อกเด็กด็อกเด็ก มีแบ็คพูดพูด
อะไรนะ
ต้องไปทำตัง
เดินไปเข้าไปที่ร้านเก้าอี้ก็ผุโอ้โห ถูถูใส
น้ำมา แม่น้ำ
ถึงไหนแล้วคะนี่
นะน้ำ อะไรเบียร์
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อ๋อไก่ดาวอีแบบได้แบบนี้ ครับดักแข็ง
ข้าวมาค่ะ เขาเห็นเราเป็นคนขับรถรอลูก
เพลงนี้พ่อนะเพลงอะไรครับ
ต้นใบตรงไหน
น่าจะส่งด้วยอารมณ์จะรถมัน
กินน้ำยำไปว่ายาวไม่นอนรับนะเราไม่กิน กินมาม่าอะไรแบบ
กินเสร็จแล้วหลับ ประทับที่เตียง
แป๊บนึง
รถอยู่ตรงนี้เร่งจื้อไหม ชอบเลยนะเป็นเร่งจื้อ
พอกินก๋วยเตี๋ยวต้องไปกินข้าวพาน้องไข่ดาวไปหาน้องแป๊ก
ใช่น้องรัก
พี่
ไปรับน้องไข่ดาวอ้าวไม่ใช่
วันนี้ปวดขี้ ลิลลี่โทรมา
อย่าพูดมา
ไม่ได้ต้องบอก
โอ้พี่จอย
หมา
ต้องบอก
ไม่เห็นดูดิ
วันนี้นั่งที่ลิลลี่โทรมา
ไม่รู้
วันนี้นั่งที่ ลิลลี่โทรมา
เฮ้ย
จะรู้กลับไปนะเนี่ย ลุกเลยถามว่า
ว่า
คิดถึงกันไหม
คิดถึง
เดี๋ยวเจอกัน
ลิลลี่ตอบว่า ลิลลี่จึงตอบออกมาทันใด ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 
นี่ใช่ไหมเป็นคุณสิ
อ้าว
ใช่ไหมเด็กตั้มหนึ่งตัววันเรา น้องเรียกว่าน้องรัก
ดังเฟซดังท้าย ดูกองกัน มาเลยดีกว่า มาจับตูดเนี่ยเลย
วันนี้สงสารพี่ฟลุ๊กเข้าห้องน้ำแอบร้อง
กี่รวยแล้วนี่ตัวยาว
ไม่
บอกแม่แล้วซื้อให้เจ้างานจริงไปเลย
วันนี้กินเบียร์แต่ไม่เรียกเด็ก พรุ่งนี้งานเสร็จแล้วเราเจอกัน
พรุ่งนี้ผมรวยพรุ่งนี้ผมรวย ควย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  ไม่ว่าอะไรหรอก
อยู่ตอนนี้อยู่อีสูงอีสานแล้ว
ที่หนงที่ไหนอะ
มัน ในบ้านเนาะ ในบ้านไม่มีเลย อ๋อสัญญาหน้าบ้านไหม
ตั้งอยู่หน้าบ้านนั้นปิดเลย
โอเคครับ
พูดถึงบะหมี่ของน้องป๊อกแป๊ก รสชาติกินง่ายอร่อยมากๆกินแล้วต้องเตรียม ถุงมากๆ
พี่นุงพี่เนเจาะไข่ดุงไข่ดาวผมแล้ว
พี่นี่ชอบจอไข่นะ
กูจอไข่แดง
เฮ้ย ไข่ดุงไข่แดงของเขาเนี่ย เอาผมว่าไข่ดำ
ผมชอบเจาะรู
แต่มาเจ้าดำเปล่า
ไม่เด้อ
800 คน กลับไปไม่ได้
นี่ผมบอกเลยลูกชิ้นที่นี่สุด
ไปปากลำบากตูด นี่เป็นไง อร่อยมากร้านนี้
ไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดาด้วย
เป็นไง
ชิ้นมาก
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นมา
บูลลี่เหรอ
อร่อยมาก
เขามีพรบคุ้มครองแล้ว
แต่ก่อนไงไม่มีเคยพลาดได้กินอยู่
เอา
ไปเลย
คนระยองมาเจอกับคนชุมพรทีนี้ เอาแรงมา คนจันทร์ระยองครับจันทร์มันเล่นทำอย่างนี้เลย
ไปเลยอ่ะ ที่สันทียาว
คนละเรื่องเดียวกัน
ไม่ได้อะยังว่าไม่เข้าใจ
มึงเล่นอะเล่นนักเลง เดี๋ยวก็ซวยอะไรแบบนี้ ดอเอ้ย มึงเล่นไงดีดีดิ
เดี๋ยวสร้างดีๆนี่ว่ากินตึ้งลิลลี่ไหม
โดย แม่อันตัวมานี่
ก็แค่ตอบมาเนี่ย
นี่คนจุบปอนนี่เพื่อน
พี่ก็แค่ตรงแค่ตอบมันจะยุ่งจะยากอะไรนักหน้า
เออ
โอเคถาม
มันไม่อยากเล่น
โอเคถามนี่มาอยู่กับแฟนไหม
ดอ
ถ้าอยู่กับปุงกับแป้งไม่ต้องมา แต่ถ้าอยู่คนเดียวมารับได้เลย ที่เดิมนะ หน้าร้านค้า
ของจริงอย่างจริง โอ้ยของจริงเลย
แล้วไปจุงไปจุดมันทำไมอ่ะ
มันเคย
รู้แต่องเลย ทุกไปเช็คตัวเดียวบินแมน
มันเลิกรักกับตัวถูก
กินทุเรียนไหมอ่ะ กินทุเรียนนะ ฮะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมหรอก ก๋วยเตี๋ยวอ่ะอร่อยนะร้านนี้
ไม่รู้ไอ้ซุ่มกันนะเต้น
ไม่
ผมซุ่ม
ถาเต้นี่คนถาเต้
เนี่ย
ถาเต้ถาเต้
ไม่ใช่ปาโต้นะ
ไม่ใช่
ถ้าปาโต้อ๋อไปลงถึงเลย
มันจะก้องด้วยเนี่ย
นี่คนถาเต้
อ๋อ
มีอยู่ในลิสต์นะนี่มีอยู่ในลิสต์
อ๋อ
ไงว่าเอาเสื้อไปให้แต่หน้าห้องกัน
แมน
ใช่
อ๋อมีอยู่ในลิสต์นะมัน
มีอยู่ในลิสต์ จำได้จำได้
กินข้าวเมื่อกี้อ่ะ ข้าวเมื่อกี้แกอร่อยมากเลยอ่ะ ใช่ใช่ อะไร ก๋วยเตี๋ยวอะเป๊ก ก๋วยเตี๋ยวร้อยไหมเป๊ก
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวร้อยนะ
โอ้ตอนนั้น
ผมเพราะว่าอารมณ์อร่อย เส้นนี้ผมบอกเลยท่านซึ่ง เวลาเขาชักกงชักพระเอาไปชักพระอย่างนะ
ก็ยาวด้วยมั้ง
อุ้ย อันแน่นอนอยู่แล้วพี่
แล้วแป๊บนึงจะได้กินตัวแล้วล่ะสองตาสองตาสองเวลา
ไม่รับเขา เอาเขาได้
โอ้ไม่ได้กินแล้วกันนั้น
ไม่ออน
มันหนัง
โป๊กไม่ออนก็กรุงเทพ
มาแล้ว
มันหนังจากอยู่นานกันแล้วแล้วก็ไม่ได้กิน
ได้ครับได้ครับ
เราจะมาเบีย
คนเหนือเจ้า
ผมเป็นห่วงผมเลยขนาดนั้น
คนเหนือคนเหนือ เหนือกว่าหูหน่อยนึง
ไม่นะ ไปกับพี่เองว่าอ๋อ ผมหลักกันเยี่ยมไข่ดาว ว่าแม่กินข้าวได้นี่
ตาหลังที่นะ
ที่วันไหนที่วันที่นะโอเคก็รถ
จับมาเล่นจริงไหมน้องเอ้ย
อู้ ลิลลี่ก็เลยอยู่ห้อง พี่เคเลยมั้ง
ไม่หรอก
ฮะ
ก็ไอ้จัดไป
ให้กับก็เลย
สวัสดีครับแม่ออน